น้องเดี๋ยวขอสั่งแมลงหน่อย
ได้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีจิ๊กกุ่งแล้วก็ไอ้ต่อคั่วเกลือแล้วก็แมงดาไข่ค่ะก็แมงมัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอต่อคั่วเกลือ
ได้ค่ะ
เอามาขอชิมหน่อยเป็นไง
ต่อคั่วเกลือนะคะ
โอเคครับผม อะไรครับ
ต่อคั่วเกลือค่ะ
โอเค ต่อข้อคือคั่วเกลืออาหารเหนือครับวันนี้เรามาอาหารเหนือกัน อะไรอ่ะหยีไม่เคยกินเลยเนี่ยลองชิมกันดูดีกว่าไหม ตัวต่ออะ ตัวต่อคั่วเกลือ เหมือน มันฝรั่งเป็นไฟ นะ อาหารเหนือนี่ทานมาหลายชนิดมากแล้วแต่จะ present ตัวต่อข้อคั่วเกลือ นะลองมาดูกันแล้วกัน แถวนวมินทร์สวัสดีครับ อร่อยอ่ะ อร่อยอี อร่อยนี่